สวัสดีนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้น้องก็มีพระเครื่องนะคะ มาแบ่งปันพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจสามารถแอดไลน์นะคะ ที่ขึ้นไว้หรือจะโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลยนะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วย แล้วก็จะส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะ ก็สำหรับ อี พี นี้นะคะ เปิดแบ่งปันราคาองค์ละ สองร้อย บาททุกรายการนะคะ ปิด สาม รายการที่ สี่ร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ก็ลองเลือกรับดูรับชมนะคะ ชอบใจถูกใจรายการไหนแจ้งปิดเป็นหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ก่อนรับดูรับชมยังไง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงเรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ รายการที่หนึ่งวันนี้ขอเริ่มกันที่องค์นี้เลยนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ หลวงปู่ทวดนะคะ องค์นี้เนื้อผิวออกสีแดงๆแบบนี้นะคะ เป็นรายการที่หนึ่งนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่สองนะคะ รายการที่สองเป็นเหรียญนะคะ เหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะ วัดประดู่ชิมพีปีสองห้าหนึ่งหกนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สองนะคะ รายการที่สามนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ รายการที่สี่เป็นสมเด็จเกศชัยโยนะคะ รายการที่ห้านะคะ เป็นพระยืนนะคะ ด้านหลังเป็นฝังตะกรุดนะคะ ของหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะ เป็นรายการที่ห้า รายการที่หกนะคะ หลวงพ่อหมุน เหรียญหมุนเงินหมุนทองนะคะ วัดบ้านจาน จังหวัดศรีสะเกษนะคะ รายการที่เจ็ดนะคะ เป็นพระเนื้อคำหมากนะคะ หลวงพ่อวัดท่าซุง หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่เจ็ดนะคะ รายการที่แปดนะคะ อุ้ยเหรียญนี้น่า จมูกหลวงพ่อไม่สวยอะ่ะ เดี๋ยวขอแยกไว้ก่อนนะคะ เอาเป็นเหรียญนี้แทน เหรียญหลวงพ่อ ทวดวัดช้างให้นะคะ เหรียญหลวงพ่อทวดวัดช้างให้เป็นรายการที่แปดนะคะ ด้านหลังพระอาจารย์ทิมนะคะ รายการที่เก้านะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ พระสมเด็จใส่กรอบสีทองนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่เก้านะคะ รายการที่สิบนะคะ เป็นพระกิ่งนะคะ พระกิ่ง สองห้าหนึ่งเจ็ดนะคะ มีตอกโค้ด มีตอกโค้ดเหมือนโค้ดรูปวัดนะคะ เป็นรายการที่เก้า เป็นรายการที่สิบนะคะ องค์นี้พระกิ่ง รายการที่สิบเอ็ดนะคะ เหรียญเจริญพรบนหลวงพ่อคูณนะคะ วัดบ้านไร่ปีสองห้าสามหกนะคะ เมตตามหานิยม รายการที่สิบสองนะคะ เหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ เหรียญขันน้ำมนต์วัดระหารไร่นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่สิบสองนะคะ เป็นพระปิดตากนกข้างนะคะ ปิดตากนกข้างหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบสามนะคะ รายการที่สิบสี่นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ วัดโคสิตารามนะคะ ด้านหลังจะเป็นหลังยันเต็มแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบสี่นะคะ รายการที่สิบห้านะคะ เป็นพระ หลวงพ่อปากน้ำนะคะ เป็นพระผงของขวัญนะคะ องค์นี้รายการที่สิบห้านะคะ รายการที่สิบหกนะคะ เป็นเหรียญ ขวัญถุงนะคะ เหรียญขวัญถุงหลวงพ่อเงิน เหรียญขวัญถุงหลวงพ่อเงินนะคะ องค์นี้รายการที่สิบหกนะคะ รายการที่สิบเจ็ดนะคะ เป็นพระสมเด็จจิรดานะคะ รายการที่สิบแปดนะคะ เหรียญหลวงพ่อทบนะคะ หลวงพ่อทบออกวัดช้างเผือกนะคะ เหรียญนี้ปีสองห้าหนึ่งเก้านะคะ รายการที่สิบเก้านะคะ รายการที่สิบเก้าเป็นพระคุณแผนนะคะ พระคุณแผน รายการที่ยี่สิบนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ หลวงปู่ทวด รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ เป็นสมเด็จ อ่า เป็นพระหลวงพ่อโตนะคะ พระโตวังกระทิงนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่ยี่สิบสองนะคะ เป็นสมเด็จไกเซอร์นะคะ รายการที่ยี่สิบสามนะคะ เป็นพระพุทธชินราชนะคะ รายการที่ยี่สิบสี่นะคะ หลวงพ่อสุด วัดกาหลงนะคะ รุ่นพิเศษนะคะ รายการที่ยี่สิบห้านะคะ น่าจะหลวงปู่เผือกปะคะองค์นี้ ต่อไปรายการที่ยี่สิบหกนะคะ เป็นพระปิดตานะคะ พระปิดตาหลังแบบนะคะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ ยี่สิบแปดนะคะ เป็นหลวงพ่อคูณนะคะ รุ่นรับเสด็จปีสามเจ็ดนะคะ มีตกต่อโค้ดว่าคูณนะคะ นี่ รายการที่ยี่สิบเก้านะคะ เป็นเหรียญที่ระลึกครบแปดรอบนะคะ พระนาคปก โอ้องค์นี้น่าคมมากเลยนะคะ เหรียญหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยองนะคะ รายการที่สามสิบนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ ถักลวด รายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ หลวงพ่อเกษมปีสองห้าสองสาม ด้านหลังตาสัญลักษณ์นะคะ เขียนว่ารุ่นพิเศษนะคะ เป็นรายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ รายการที่สามสิบสองนะคะ เป็นพระลีลานะคะ เป็นพระลีลาแบบนี้เลยนะคะ นี่เนื้อผิวจะมีคราบรักปิดทองแบบนี้ด้วยนะคะ เป็นรายการที่สามสิบสองนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบสามนะคะ เป็นหลวงพ่อเงินนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามสิบสามนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบสี่นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรนะคะ เหรียญหลวงพ่อโสธรด้านหลังเป็นท้าวเวสสุวรรณนะคะ ออกวัดจุฬามณีสมุทรสงครามปีสองห้าหก สองห้าหกสี่นะคะ เหรียญนี้เป็นทรงเหรียญจำปาด้านหน้าเป็นหลวงพ่อโสธรนะคะ หน้ายิ้มสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่สามสิบสี่นะคะ รายการที่สามสิบห้านะคะ เป็นเหรียญอาจารย์หนู จังหวัดราชบุรีนะคะ ด้านหลังเป็นหนุมานนะคะ แบบนี้เลย เป็นรายการที่สามสิบห้านะคะ รายการที่สามสิบหกนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะ ด้านหลังหนุมานปีสองห้าสองหนึ่งนะคะ ที่ระลึกในงานผูกพัทธสีมานะคะ เป็นรายการที่สามสิบหกนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ เป็นเหรียญจอบเหรียญหล่อนะคะ หลวงพ่อไป เหรียญจอบเหรียญหล่อหลวงพ่อไปที่ระลึกสองสี่เจ็ดแปดนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบแปดนะคะ รายการที่สามสิบแปดเป็นรูปหล่อหลวงพ่อจันทร์ หลวงพ่อจันทร์ หลวงพ่อจันทร์เลยนะคะ เนี่ยเขียนไว้แบบนี้นะคะ เป็นรายการที่สามสิบแปดนะคะ องค์นี้ ต่อไปรายการที่สามสิบเก้านะคะ เหรียญหลวงพ่อเงินดอนยายหอมนะคะ นี่ด้านหลังนะคะ เป็นพระครูสังฆรักษ์อวยพรนะคะ เป็นพวกแนวเหรียญย้อนยุคนะคะ ด้านหน้าเป็นหลวงพ่อเงินดอนยายหอม ปีออกอันนี้เหรียญนี้ออกสองห้าสี่เก้านะคะ เป็นรายการที่สามสิบเก้านะคะ ต่อไปรายการที่ สี่สิบ นะคะ รายการที่ สี่สิบ เป็นพระสังฆจายหล่อโบราณนะคะ นี่หน้าตาแปลกๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นเหมือนพระสังฆจายนะคะ องค์นี้รายการที่ สี่สิบ นะคะ ต่อไปรายการที่ สี่สิบเอ็ด นะคะ รายการที่ สี่สิบเอ็ด เป็นพระปิดตานะคะ พระปิดตาปลดหนี้หลวงปู่ศิลาวัดโพสีสะอาดนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ สี่สิบเอ็ด นะคะ ต่อไปรายการที่ สี่สิบสอง นะคะ รายการที่ สี่สิบสอง เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะ เหรียญนี้นะคะ รุ่นสร้างบารมี ปี สองห้าหนึ่งเก้า นะคะ หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะคะ รายการที่ สี่สิบสอง นะคะ รายการที่ สี่สิบสาม นะคะ เป็นเต่ารอโบราณนะคะ เป็นเต่ารอโบราณนะคะ องค์นี้รายการที่ สี่สิบสาม นะคะ ต่อไปรายการที่ สี่สิบสี่ นะคะ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะคะ หลวงพ่อเดิม หลวงพ่อเดิมเหรียญธรรมขันธ์ปี สองสี่แปดสอง นะคะ วัดหนองโพ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ สี่สิบสี่ นะคะ ต่อไปรายการที่ สี่สิบห้า นะคะ รายการที่ สี่สิบห้า เป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะกนกข้างนะคะ พระปิดตาหลวงปู่โต๊ะกนกข้างองค์นี้นะคะ นี่เป็นรายการที่ สี่สิบห้า นะคะ ต่อไปรายการที่ สี่สิบหก นะคะ เป็นพระสมเด็จขี่พญาครุฑนะคะ พระสมเด็จขี่พญาครุฑด้านหลังนะคะ จะเหมือนมีรอยฝังตะกรุดแบบนี้ด้วยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ สี่สิบหก นะคะ ต่อไปรายการที่ สี่สิบเจ็ด นะคะ รายการที่ สี่สิบเจ็ด นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ องค์นี้เนื้อผิวเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่ สี่สิบเจ็ด นะคะ ต่อไปรายการที่ สี่สิบแปด นะคะ เป็นพระ ยี่สิบห้า ศตวรรษนะคะ เป็นพระ ยี่สิบห้า ศตวรรษนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ สี่สิบแปด นะคะ ต่อไปรายการที่ สี่สิบเก้า นะคะ เป็นสมเด็จเรือแจวนะคะ เป็นพระสมเด็จเรือแจวนะคะ นี่สองหน้าหน้าตาเหมือนกันแบบนี้เลยนะคะ เนื้อมวลสารขึ้นสวยๆเลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ สี่สิบเก้า นะคะ ต่อไปรายการสุดท้ายรายการที่ห้าสิบนะคะ รายการสุดท้ายรายการที่ห้าสิบเป็นพระร่วงนะคะ เป็นพระร่วงรางปืนนะคะ นี่องค์นี้เนื้อผิวสวยแบบนี้เลยนะคะ มีคราบความเก่านะคะ เป็นรายการที่ห้าสิบรายการสุดท้ายนะคะ ถ้าพี่ๆดูแล้วชอบใจถูกใจรายการไหนก็แจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ